ว่ายังไงฉันให้โอกาสแค่ครั้งสุดท้าย จะยอมเป็นทาสฉัน หรือจะลงนรก
น้องน้ำมนต์เลี้ยงผี ใช่ค่ะหนูเห็นกับตาเลย นี่เจ๊ก็ไม่รู้หรอกนะว่าน้ำมนต์น่ะเลี้ยงผีเพื่ออะไร แต่ถ้าเกิดว่าต้องอยู่ละแวกบ้านเดียวคนเลี้ยงผีแล้วก็โอ๊ยเจ๊ก็ไม่ได้ เจ๊จะเอาหมอมาปราบผี เจ๊จะไปขอหวย ขอหวยด้วยนะ โอ้ยเจ๊ไม่ใช่ เฮ้ยน้องดาวน้องดาว เฮียขอถามอะไรอย่างได้ไหม ในฐานะน้องดาวเป็นเพื่อนสนิทกับน้องน้ำมนต์เนี่ย พี่ขอถามหน่อยว่าน้องน้ำมนต์เนี่ยเลี้ยงผีจริงหรือเลี้ยงหลอกๆอ่ะ
เออคือ
เออนั่นไงบอกแล้วว่าจริงโอ้ยยังไม่ได้ตอบเลยเจ๊
ก็คือคือคือแบบนี้ก็แสดงว่าจริงแต่ว่าไม่อยากจะพูดออกมา เออหนูก็ไม่ทราบค่ะ
โอ้ย ผมจริงๆที่บ้านน้ำมนต์มีผีจริงๆครับ เนี่ย ผมมาแค่พูดจาไม่เข้าหูเขานิดหน่อยอ่ะผลที่ได้คือเนี่ยฝีมือเขาครับ โอ้ย เขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับเนี่ย อย่าพูดอย่างนั้นเองไหน อยู่ไหนอะ ไม่เอานะ ไม่เอาเนี่ยไม่เอา
คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
น้องน้ำมนต์
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมริสอนพึ่งยาและคุณวิสักเงินกัดครับพร้อมที่จะบรรยายเกมการแข่งขันในเมืองมาดริดครับเป็นสนามบิเซนเต้กาเดรอนของแอตเลติโกมาดริด
นายทำยังไงกับนายนะชัย จากที่ฉันฟังนายเล่ามาเนี่ย ฉันว่า
จอโจ้คิเอเลนี่คริสเตียโนโรนัลโด
นายชัยเนี่ย กำลังจัดฉากเพื่อใส่ร้าย
กองหลังเร็วมากนะครับดูจังหวะผ่านแล้วก็ตัดเอาไว้
ให้นายกลายเป็นผีใจร้ายในสายตาของน้ำมนต์
ก็น่าจะเป็นจังหวะของการทุ่มครับ
ฉันว่ามันก็ดีแล้วนะ
แล้วป้าป้ามาอะไรกับคุณน้ำมนต์ก็ไม่ยอมบอก ค่ะค่ะ
ชาบียายาตูเร่ เซอร์ลิต
โอ้
อาตูโรฟิดาว เป็นการฟาวล์ครับผู้ตัดสินให้ฟรีคิก
มันก็ดีตรงที่นาย
เขายิงจากฟรีคิกครับโอ้โหหลุดกรอบครับ
น้ำมนต์เนี่ย จะได้หากัน
น่าจะยิงได้ลุ้นมากกว่านั้น
เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ที่พอความทรงจำของนายกลับมาแล้วเนี่ย ทั้งนิสัย
จังหวะนี้ครับเล่นกาอากาศบ้างนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีม
และทัศนคติเก่าๆของนายก็จะกลับมาด้วย
ฮวนมาต้า
มันก็จะเหมือนกับ
ฮัก
คนที่ทำงานหนักๆวุ่นๆมากๆจนลืมกิน
ยิงใช้ได้ครับ ผู้รักษาประตูป้องกันจังหวะนี้ครับทำได้ดีจริงๆครับ
แต่พอนึกได้ขึ้นมาเท่านั้นแหละ
บอลไม่มีหลุดเลยครับ
หิวเลย
เนมา
แต่ถ้าได้ทำทุกอย่างได้เลยนะฉันจะไม่มีวันทำร้ายน้ำมนต์เด็ดขาด
สเตอร์ลิต ซาเบียเอนันเดส
นายมั่นใจเลย
ต่อบอลไปข้างหน้าครับหาจังหวะเข้าทำและแนวรับป้องกันได้ดีจริงๆครับเอชาลูวี
อนาคตของนาย นายไม่มีวันรู้หรอก ฉันรู้ ฉันรู้ว่าน้ำมนต์ดีกับฉัน และฉันจะทำทุกอย่าง
มานซูคิช
ไม่มีวันลืมบุญคุณที่น้ำมนต์เนี่ย
เอาละครับน่าจะเป็นโอกาสครับประตูที่ยอดเยี่ยม
เคยช่วยฉันไว้เด็ดขาด
ประตูแรกครับ หนึ่งต่อศูนย์
ฉันรู้ว่านายมี พูดออกมา
กลับหลังเลยนะครับ ให้กับผู้รักษาประตู
โอ้ไม่รู้ก็ไม่รู้ไงฉันรู้ว่านายรู้นะแหม
ซาเบียเอนันเดส คริสเตียโนโรนัลโด
ไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยวะทำไมเล่นฟีฟ่าไม่ได้วะแม่งเล่น
สเตอร์ลิด ยายาตูเร่ เนมาร์ บอลง่ายๆนะครับ
ไอ้เหี้ยแม่ง
แล้วแม่นยำครับ
กูยิงเวลสิบเอ็ดได้หากูฟุกว่ะ
คริสเตียโนโรนัลโด
เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปฮาๆหน่อย
หยุดได้ดีครับเข้าบอลจังหวะนี้แล้วใครจะได้ล่ะครับเซอร์ลิด
คลิปนี้ต้องตั้งฮาๆ
จังหวะนี้ป้องกันได้ดีนะครับ อันตรายหายไปแล้วนะครับ
ต้องตั้งแบบเกียดหยาม
นั่นแหละครับเขายิงประตูครับ
ฉันจะบอกนายได้แค่อย่าง
ไอ้ควายเล่นโง่ๆไอ้เหี้ย
ถ้านายไม่อยากทำให้เรื่องนี้มันยุ่งยาก
ฮวนมาต้า
ตัดอารมณ์ความรู้สึกออกไปซะ
ฮัก
เหลือไว้แค่อย่างเดียว
มานซูคิช
ตามหาร่างของนายให้เจอ
สะบัดบอลได้ดีครับ
นายรู้ว่าฉันไปหลายรอบแล้วนะ
แย่งบอลกลับมาได้แล้วนะครับกองหลัง
ทำไมอ่ะถ้าจะมีอารมณ์ความรู้สึกบ้างเนี่ยไม่เป็นปัญหาตรงไหนฮะ
ชาบี คริสเตียโนโรนัลโด
บอกฉันมาสิ
เนมาร์ ซัวเรส
โทรสุดท้ายแล้วเนี่ย นายจะ เฮ้ย
ชาบีหลุยส์ ซัวเรส
ไอ้แม่สวน
โอ้โหผ่านบอลด้วยมาตรฐานระดับสูงครับจังหวะนี้กองหลังป่วนไปหมดแล้วครับฮักคริสเตียโนโรนัลโดผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ครับทำง่ายเหลือเกิน
กลับมาก่อนสิวะ
ดีนะที่ไม่หักอ่ะ ฉันต้องขอโทษแทนกีฬาด้วยนะ แล้วฉันจะบอกให้เขามาขอโทษนายด้วยตัวเองทีหลัง
ซัวเรส
น้ำมนต์
ดานิเอล อเวส
ไม่เอาเลยไหมอ่ะ
มาตา
อย่าอย่าเอาเข้ามานะ ขออะไร ตามคนอยู่ดีกว่า
เอาละครับเล่นกันต่อด้วยลูกทุ่ม
นี่
เนมา
เขาทำอัดกลัวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็เสี่ยงเหมือนกันครับว่าจะผ่านไปทางไหนแต่ว่าดักเอาไว้ได้
acting กันสิไม่ว่าเจ็บนิดเดียวแต่เล่นละครซะเวอร์
สเตอร์ลิด ยิงได้ดีมากเขาพยายามจะยิงในลักษณะปั่นโค้งนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับ
คือ
ดูสิครับมันไม่โค้งเอาเลย
อาจจะไม่ได้ติดใจอะไรหรอกนะ
เหลืออีกสองนาทีครับในช่วงทดเวลา
แต่อาจเป็นห่วงน้ำมนต์มากกว่า คือ
เตียโกซิวายายาตูเร่ซาเบียเอนันเดส
อย่าหาว่าอาจคิดมากเกินไปเลยนะ น้ำมนต์ต้องระวังตัวจริงๆมันจะเป็นไปได้ไหมว่า
สเตอร์ลิด เนมา น้ำหนักบอลนั้นสุดยอดจริงๆครับ
พีระเนี่ยพอเขาจำอะไรได้
เอาละครับจังหวะนี้สู้กันได้ดีครับแต่ว่าก็
นิสัยเก่าๆเขาก็เริ่มกลับมา
ผู้คนมักจะพูดกันนะครับว่า
อย่างเช่นตอนที่ เขาจำได้ว่า
คือเป็นผู้รักษาประตู เสียงหวีดดังหมดครึ่งแรกแล้วครับพักครึ่งครับ โอ้โหแฟนบอล ทีมไหน happy ในตอนนี้
เออแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกว่ามันดีก็คือ มีประตูเกิดขึ้นครับ
เวนรูนี่ผ่านบอลไปไม่ค่อยดีครับสุดท้ายก็โดนดักเอาไว้ได้ ฮวนมาต้า ดูดีครับการจ่ายบอล ป้องกันได้ยอดเยี่ยมครับโอ้โหขาวสะอาดจริงๆครับ
ป้องกันได้ดีมากแล้วก็กล้าจริงๆครับ
โดนแย่งครับบอลหลุดไปครับทีมไหนจะได้ครับ เซอร์ลิต ต้องชมผู้ตัดสินครับอ่านสถานการณ์ได้ดีนะครับ ก็ได้บอลอยู่ครับไม่ต้องให้ฟาวล์ไม่ต้องให้ฟรีคิกด้วย
ใช่แล้วครับเป็นการตัดสินที่ดีถือว่าใช้ได้เลยครับ
ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นจังหวะของเขานะครับ จะเป็นลูกทุ่มของพวกเขาครับ ซัวเรส สเตอร์ลิต เขาลุ้นประตูครับตอนนี้ความพยายามดีครับแต่ว่ามันเฉียดคานครับ
ควาย
ลูกเดี่ยวดวลตัวต่อตัวแบบนั้นไม่ง่ายเลยนะครับต้องการหลอกผู้รักษาประตูแต่ว่าบอลผ่านเสาไปอย่างน่าเสียดาย
เอชาโลเว แล้วผู้ตัดสินก็ให้ฟรีคิก ฮวนมาต้าโดยปกติแล้วเราสองคนก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์นักเตะมากจนเกินไปนะครับแต่ว่านักเตะคนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆนะครับ
ผมคิดว่าใช่นะครับคุณอดิศร ฟอร์มตกสุดๆเลยนะครับในตอนนี้
ยาย่าตูเร่สเตอร์ลิต นิ่งมากครับจังหวะนี้
นั่นแหละครับเราคาดว่าเขาต้องทำได้เขาเหนือชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
กลับมาตีเสมอกันได้แล้วนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง โอ้โหชัดเจนครับเป็นฟรีคิก เล่นบอลจากจังหวะฟรีคิกครับเป็นการเล่นเร็ว บอลเร็วครับสเตอร์ลิตมาริยานเฟลไลนี่เวนรูนี่ เอชาลูวี คริสเตียโนโรนัลโดเซอร์ลิตยายาตูเร่ได้จังหวะลุ้นประตูครับจัดการจังหวะนี้ไว้ได้ครับผู้รักษาประตู
เซอร์ฟิลอสไปคว้าแชมป์โลกมาเหรอวะบาส
คริสเตียโนโรนัลโด
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้บาส
ไม่รู้ว่ะ
เออมันไปคว้าแชมป์โลกมาเนี่ย
จอร์ดี้อัลบา เวนรูนี่ มานซูคิช ฮัก อาลาบา ยายาตูเร่แท็กเคิลได้ขาวสะอาดครับผ่านบอลได้ดีมากครับเขาพยายามจะพาหนีไปครับลุยส์โซเลส ผ่านไม่ถึงครับเข้าทางเวนรูนี่เวนรูนี่ มานซูคิช พยายามขืนเอาไว้ให้ได้นะครับครองบอลให้ได้ครับเล่นได้แน่นอนครับแท็กเคิลได้ขาวสะอาดนะครับเพื่อหยุดเกมรุก ผ่านบอลสุดๆไปเลยนะครับแทบไม่เสียโอกาส จังหวะนี้น่าจะได้ครับ และพวกเขาก็ทำประตูได้นี่อาจจะเป็นประตูที่เปลี่ยนเกมนะครับทุกๆจังหวะที่เกิดขึ้นนะครับสำคัญอย่างแท้จริงครับและมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับผมคิดว่ามันจะตัดสินเกมนี้ได้ครับ
เห็นด้วยครับเวลาเหลือน้อยไม่ทันแน่นอนครับ
สเตอร์ลิตสกัดได้ดีเหลือเกินครับแล้วก็เก็บบอลได้ เอาละครับหมดเวลาจริงๆครับ